สวัสดีครับ วันนี้พี่พี่ปื้มตาตา ตาชวนแม่มากินก๋วยจั๊บครับ
ในก๋วยจั๊บมีอะไรบ้าง
ไข่ เลือด หมู
เต้าหู้
เต้าหู้
อ่ะ
ไข่
แล้วอะไรอีก หมู
หมู
แล้วก็อะไร เส้นก๋วยจั๊บ
เส้นก๋วยจั๊บ
อ่า ไหนลองชิมดูสิ ชิมเล็กๆ นั่นแหละ นั่นแหละ ชิ้นนั้นเลย อ่า นั่นแหละ ตักไปชิ้นนั้นเลยลูก ซดเป่าก่อนนะ แล้วก็ชิม อ่า โอ้โห เดี๋ยวเป่าจนไข่กระเด็น
อืม
เป็นยังไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
โอ้โห
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากๆ โอเค